สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลันลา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 โอลันลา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  สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลันลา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 โอลันลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วท่องคำคล้องจองพยัญชนะไทยกัน เด็กๆท่องไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเรา ขอควายเข้านา ขอคนขึงขังขอระฆังข้างฟ้า งองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซล่ามจีชอเชอคู่กัน
ภาษา
ยอหญิงโสภาดอชดาสวมพลันต่อปะตักหุนหัน ทอฐานเข้ามารอง ทอนางมนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบกขนทอทหารอดทนทอธงคนนิยม นอนหนูควักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังพอฝาทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังฟอสำเภากลางใบ มอมาคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ลาววอแหวนลงยาสอสาราเงียบเหงาสอฤษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้าลอจุราท่าพยองออ่างเนืองนองหอนกฮูกตาโต
จบไปแล้วนะ
นะคะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆได้อ่านตามคุณครูหรือเปล่าเด็กๆฝึกอ่านบ่อยๆนะคะในระหว่างที่หยุดอยู่ที่บ้านเราจะได้จำพยัญชนะไทยได้ขึ้นใจนะคะวันนี้คุณครูขอพอแค่นี้ก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงอยู่เสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะโบกมือ bye bye ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะโบกมือ bye bye
อืม อืมอืม